สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา JH New Report ได้มาอยู่ที่ องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมครับ วันนี้เราจะมาดูขนมกัน ร้านนี้เลยครับ โรตีมัตตบะครับ ไปถ่ายป้ายดิมึงไปถ่ายป้ายดิ มึงไปถ่ายใกล้ๆดิมองเห็นไหม ตรงนี้อันนี้ มาดูรายการกันก่อนครับ มีแบบธรรมดาครับ ใส่แยม ใส่ไข่ โรตีกรอบ โรตีกล้วยหอม โรตีมัตตบะครับ เราจะลองกินแบบ original กันก่อน โรตีธรรมดา พี่ครับ โรตีธรรมดาหนึ่งอันครับ เราจะมาดูวิธีการทำของโรตี พี่เขาไม่ทำให้เราเนี่ย ใช่เหรอ อันนี้แบบใส่ไข่ ของคนข้างๆ
ส่วนอันนี้ที่เขาหมุนอยู่คือของที่ของเราที่กำลังจะทำครับ
เอ้ยเสียจะถ่าย เก็บไอ้ ไอ้เก็บไปไหนวะ
นี่นะครับทีมงานที่มากับพวกเราด้วย
ตอนไหนวะ นู่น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 
เจสาลาย เจสาลายว่าไงครับ พี่ม่อน
นู่นนู่นนู่น
ยังมี อีกหลายคนครับ แล้วก็
พี่โอพี่เพชร
ต่อจากนี้คือการรอคิวอยู่แล้วก็ขอข้ามไปที่พวกที่มาของเราครับตอนนี้นะครับ มาพี่โอบครับ พี่เพชร
พี่บอยครับพี่บอย
นี่ครับพี่บอสตัวกลางที่อยู่ในคลิปที่แล้วครับ
แล้วพี่จากคลิปพักหนึ่งนะครับและนี่พี่วสุโซ
เพราะ เฮ้ยเดี๋ยวจะดูการตอกไข่จะดูการตอกไข่เพชรบอกว่าตอกไข่เทพ
พี่วสุครับ
พี่วสุนะครับตอนนี้ครับเราก็
จะถ่ายหา
ตอนนี้ครับศูนย์อาหารแถวนี้เขามีอาหารมากมายครับแล้วก็คนเยอะมากๆครับยิ่งมืดเท่าไหร่ครับยิ่งมีคนยิ่งมีคนมาครับ
เฮ้ยเขาทำแล้ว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 
ตอนนี้ครับโรตีก็น่าจะกำลังทำอยู่ แล้วก็ขอฝากอันนี้ขอฝากพิธีกร ช่วยสานต่อเลยครับ
ไม่เจ็บที่เขาเนี่ยมือถ่ายเขาดูทีอ่ะ
ไม่อะ
มาเหยียบแล้ว
ไม่
ไม่ต้องไม่เราไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
นี่ครับตีแป้ง
ข้างหลัง
ก็ไปครับเย็นๆก็จะมีแบบนี้เดินผ่านไปผ่านมา เห็นแล้วก็
หลังว่าหลังว่าหลังว่า
เราก็จะชื่น แล้วก็จะชื่นฉ่ำหัวใจครับอย่างเช่นครับก็มี
ไอ
อย่างพี่คนนี้เขาเดินมาครับโอ้โห อยากจะบอกว่าน่ารักมาก
น่ารักจังเลย
น้องเขาจะถามอย่าถามถึงเฟซ อย่าถามเฟซเขานะครับ
เอาลงมาแล้ว กินอะไรยังครับ
นี่ลงมารับเราแล้ว
ลงมาแล้วแล้วจะกลับยังวะ
พี่สาหร่ายไม่พูดอะไรเลยครับวันนี้
ไม่ได้ไม่อยากพูดวันนี้เหนื่อยมากบอกตรงเหนื่อยมาก
โอ้โหกลับจากเรามาใช่ปะ
ใช่ไปหาพวกมาไม่ใช่อะไร
รอ ดอวันนี้เรียนอะไรมั่งอะ
เรียกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้และลืมอัลไซเมอร์
เหนื่อยมากเลยป่ะวันเนี้ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆเข้าแถวเดินสวนสนาม
เข้าแถว ฝึกกลางแดดแล้วดูพี่ไอครับเครียดเลย
อะไรไม่รู้
เหงื่อออกจากตัวเลยครับดู
นะครับพี่
สัมภาษณ์รอดอปีหนึ่งบ้างครับ
มาปีหนึ่งครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ดีครับ
เรียนเรื่องอะไรเข้าแถวจัดแถวใช่ไหมครับ
อ๋อ
เรียน
โอ้ดูครับ
แถวชิด
เรื่องแบบ
อะไรพวกนี้
สับสับสับกัน
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วครับพี่บอล
ไม่ใช่แล้ว
อันนะครับพี่มอนมันนี่ไม่ใช่ครับ
แล้วเป็นคนละเรื่องกันแล้ว
ไปถามปีสามมั้งสิ
ตอนนี้ เราก็รอว่าของเราเมื่อไหร่จะได้นะครับ อย่าลืมนะครับ
สวยทั้งแก
โรตีมัตตบะ
ไม่ดีไม่ได้สวย
ร้านนี้ครับ
ดูดี
นี่ส่วนผสมเขาก็มีนี่ด้วย
แยมครับแยม
ใส่ยงใส่แยม
ใส่แยม
ใส่ถั่วก็ได้มีโอวัลตินด้วย
ไม่ใช่ถั่วลูกเกด
ลูกเกด
ลูกเกดครับทุกคนคือตาไม่ค่อยดีครับ นะครับ
แต่เลยละมึง
เขย่านมแล้วโอ้โหเขย่านมใหญ่เลย
สุดยอดมากอีดอก
เดี๋ยวโรตีใส่ไข่อ่ะ
นี่ใส่ไข่เหรอ โอ้มาแล้วครับริม อุ้ย โอ้ นี่มันชื่ออะไรวะ เบนปะ
เบนดิดูเสร็จแล้วบอกว่า ไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวไปเปลี่ยนใช่ ก็งานครับกระจังหน้าสวยอย่างเดียวหลังไม่มีอะไรเลย
เขาต้องดูเขา
นะครับของเรานะครับ ตบ สัมภาษณ์ใครดิ
ฮะ
สัมภาษณ์ใครดิใครมาได้นะครับ
อี
ปีน
เฮ้ยไม่ใช่ของเราแล้ว
ไอ้ของไอ้สร้างใส่ไข่ปะ
เหรอ นี่แบบใส่ไข่ครับ
ของพี่ ไอซี่โซกูด
ไอซี่โซกูด
แน่นอนครับ
คิดว่าจะมีคนสนใจป่ะวะเนี่ย
มีพวกเราสนใจกันเองแล้วกัน
ไม่เป็นไรสนใจเด็ก กดไลค์ได้แค่ไอ้เหี้ยเรามึงกดไลค์กูกดไลค์ได้แค่อันเดียวใช่ปะล่ะ
ไปดิถ่ายไปแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมอันหนึ่งใช่ไหมครับ
อันไหนอ่ะ
นี่ครับอันนี้อยู่ของพี่จับโซแตนนะครับ
อยากกินโรตีฟรีว่ะ
นี่กองกำลังเสริมคุณนัทคุณโต๊ด
เอ้ายังไม่กลับกันอีกเหรอ
คุณเติ้ลมังคุงมาด้วย แล้วก็
เอ้า
โฟก มากับช้างดาวคู่ใจ
อันนี้ เดี๋ยวเราจะชิม เฮ้ยรอไอซ์รอของไอซ์ก่อนเรากินเราชิมพร้อมกันเนี่ย
โป๊สั่งกูด้วยเอาแบบมึงอะ กี่อัน ธรรมดา เอาเพิ่มอีกสอง
ครับพี่โต๊ดมาถึงก็สั่งเพิ่มมาเลยครับ
ครับร้านนี้ถือว่าฮิตกันมากเลยครับร้านนี้
ได้หรอก เฮียไปเฮีย เจอสาวคนน่ารักบีบแกเว้ยไล่ซัวมั่วไอ้
ไปไหนมา ไอ้เหี้ย
ผมเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูในคลิปครับคุณพี่โตครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
ทำไมอะ
เดินผ่านนี่แบบ
มันไม่ได้เดินผ่านตรงนู้นอะนักเรียนอะที่มาทัวร์กูกับโฟกบีบแกเรียกอะหันมองอะแล้วยิ้มให้อะ
ไอ้ไม่ใช่ใครใช่ปะ
จะและไอ้คุงเว้ยเจอคนที่บิ๊กซีครับ เปิดประตูพี่ขอเบอร์หน่อยแล้วปิดประตูไอ้ เกียนโด
พี่ประธานครับพี่ประธาน
ใครกินไข่อ่ะ
พอแล้วเอ้ย
กู
ถ่ายจอบก็พอแล้ว
พี่ประธานครับ
จอบครับ ขอคุณจอบชิมครับ
เฮ้ยขอไอ้ด้วย
เฮ้ยไอแล้วนานเฮียเออ
เฮ้ยไม่ได้
นานเฮีย แรกเลยไม่แรกเลย เออไอได้แล้วเนาะ ขอพี่ไอเป็นแบบนี้ครับไอไม่จ่ายตังค์ยัง
นี่นะครับใช่แล้ว
จ่ายตังค์เท่าไหร่
ปากกูเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
เฮ้ยไอ้ชิบจะตังก่อนดิ
20
จะตังยัง
แต่ตังค์แล้วบ้ายังไม่จ่าย
ใครนี่คือ
นี่ครับของมาพี่ไอชุดใส่ไข่ครับ
แบบใส่ไข่ครับ
ขอชิมครับ
พี่ไอชิมแล้วพี่ไอจะชิม ไอจะชิมแล้วอ้า
อ๋อ
ม
มันร้อนนะครับมันร้อนมากเลย
ร้อน
เป่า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  คำแรกครับอ้ามรู้สึกไงบ้างครับโอ้ย
นี่ครับ โอ้ แพ้ไปเพิ่มโอ้
โอ้อร่อยจนพูดไม่ถูกครับโอ้ย
อ่ะครับพี่จ๊อบครับตอนนี้ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเป็นไงเป็นไง
ตอนนี้ครับทุกคนรอพี่จ๊อบ
โอ้ไอ
ลองชิมผมพี่
ชิมคนเดียวครับ
ไอ้มึงบอกผมของมึงก่อนดิ
ความรู้สึกครับขอรับความรู้สึกกับจากคำพูดครับ
น้ำตาไหลเลยครับตอนนี้ไม่ไหวครับ
ซาบซึ้งกับรสชาติมากเลยใช่ไหมครับ
ซาบซึ้ง ร้อนมากเลยครับตอนนี้
ไม่รู้ว่ะ
นะครับ อันนี้เขาค่อยๆแกะมาแล้ว
แล้วคุณเพียไม่ถ่ายเขาเดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่เป็นไรครับ ขอเป็นช่างกล้องอย่างเดียวพอ
ดูดิ
นะครับจังหวะนี้ครับ
นี่คือ แบบธรรมดา แบบธรรมดาครับเราจะมาชิมแบบธรรมดา
พี่จ๊อบ
Original
original ครับ
เป็นไงครับคุณจ๊อบ
ไอ้เหี้ยเงินเปื้อนมือเลย
เช็คกางเกงอีกโอ้โห
รสชาติมันครับ
โอ้ย
จะบอกว่า
อร่อยมากครับ โอ้ยอร่อยโคตรโคตรอร่อยเหี้ย เอาคุณเป็นไงน้ำมึงอร่อยป่าวะกินมึงนี่
อย่าอายเขา
ไปกินมานี่กินมานี่มานี่
นั้นเราไปหาอะไรกินแล้วปิดคลิปคนหนึ่งดิ ปิดคลิปคนหนึ่ง
เอ้ยมาปิดคลิปดิ
พี่ๆจาก
สอง
JH New Report นะครับ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้าเราจะแนะนำร้านอื่นต่อไป ติดตามชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยว่ามึงอ่ะมึงไอ้เพิ่ง